ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ผมก็มาถ่ายงัวตามคอกนะครับ มาบ้านอ้นครับ ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ งัวเป็นฝูงเลยครับ ปล่อย <laughs> บ่มีหญ้ากิน แห้งแล้งหลาย ที่เปิดนี่แม่แยกลูกครับนี่ เพิ่งแยกไปครับ งัวลูกแรกเลยครับ งัวขาวบริสุทธิ์ครับนี่ อยากขายลูกแรกเลยครับนี่ สดๆ ส้นสูง 135 หา 140 ครับ สดดี คอขาใหญ่ดีครับ ขาวลำพูน นมดีครับ งัวลูกแรกครับ เบิ่งครับ ไอ้เครื่องอมเครื่องแดงนะครับ น่าเอาไปเลี้ยงอยู่ดอก เอาไปทับเอาเลยครับนี่ เอาไปใส่หญ้าใส่หยังเนี่ย ใหญ่ แม่ใหญ่อยู่ดีครับ ครับ ครับ เปิดราคาไว้ 14,500 เลยครับ ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ก็สิได้เร็วอยู่ดอกครับ ใครก็ซื้องัวน้อยอะ ผมว่า ครับ งัวแยกลูกครับ แยกลูกแยกหยังครับ กวนกันครับ มันเป็นฝูงเลยครับ ยอด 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 อันนั้นครับ ครับ โอ้ กวนกันให้หยังครับ ครับ ไอ้นี่ก็ได้ครับ 14,500 ครับ ครับ นั่นละ โอ้ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ มันเป็นงัวปล่อยครับผม พุ่น 10 กว่าตัว ปล่อยธรรมชาติครับผม ครับ ทางนี้อยากย้อนแสงครับ อย่างน้ำไทย ย้อนแสงมันกวนกันครับ ผมจะบ่ถ่ายโดนดอก มันถ่ายหลายตัวแล้วมันกวนกัน เอาไปคราวเดียวก็ได้ทับเลยครับ ผมว่ามันเริ่มสิขึ้นแล้ว เพราะงัวผู้ตัวนี้ย่างนำครับ นั่นล่ะ มันจั่งบ่เสียเวลาครับผม เอาไปก็ไปทับเอาโลดเฮา นั่นล่ะ ไปละครับ นั่นล่ะ เอาถ่ายเบิ่งคักๆ ก็สิว่าบ่คัก ตื่นหมู่ครับ ผมว่าพอเลี้ยงครับ 14,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน ฟ้าวโทรมาเลยครับ บ่แม่นแม่น้อยๆ ครับ สิใหญ่เป็นหน้างัวแม่นี่ครับ นี่มันแค่ลูกแรกครับ ผมว่าเบียด 140 แล้วครับ เปิดเบิ่งนะครับ ขาวบริสุทธิ์ครับ ขาวลำพูน นี่แหละ คือผมถ่ายธรรมชาตินะครับ คันผูกแล้วมันกวนกันนั่นแหละ มันบ่ผูกอะ ผมย่างนำถ่ายเอาครับ นั่นแหละ เบิ่งเอา ว่าเบิ่งได้อยู่ดอก ไปเลี้ยงไปเจ็บครับ เอาไปกินหญ้า เลี้ยงให้อ้วนเป็นตัวใหม่ ได้ราคาได้กำไรครับ นั่นแหละ ลูกเขาท้องนี่ก็ตึงแล้วครับ ราคาส่ำนี้ซื้อเก็บไว้ครับ นั่นแหละ บ่ต้องลงทุนหลาย สนใจก็ทักมาโทรมาครับ ส่งให้เลยครับ ส่งให้ฟรีครับ รับประกันตำหนิครับ บ่ต้องห่วงค่าตัวค่าถอนครับ เดือนหนึ่งครับ ครับ แต่มีตำหนิหยังผมก็สิบอกอยู่ครับ บ่มีตำหนิอะ ธรรมดาเฮา ได้เครื่องอมเครื่องแดงก็สมเป็นงัวขาวล่ะครับ เอาส่ำนี้ล่ะครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ